ผมเสถียร วิริยะพรรณพงศานะครับ ปัจจุบันเป็นผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ฝ่ายข่าว PPTV นะครับ ก็อยู่ในกองบรรณาธิการด้วย แล้วก็เป็นผู้ประกาศข่าวด้วย จริงๆเป็นผู้สื่อข่าวด้วย ทำหลายอย่างฮะ ผมก็แปลกที่ ชอบอ่านหนังสือตั้งแต่เล็กๆ ที่บ้านก็แบบไม่ได้ร่ำรวย ชอบอ่านหนังสือพิมพ์อย่างเงี้ยแล้วแบบให้ลูกเรียนภาษาด้วยการอ่านหนังสือพิมพ์ ผมก็เลยรู้สึกว่าเราติดตามเหมือนเราติดตามข่าวโดยที่เราไม่รู้ตัวมาตั้งแต่เล็กๆแล้วเราก็ดูทีวีแล้วก็แปลกนะ อันนี้คนที่บ้านก็บอกนะว่าตอนเด็กๆเนี่ยการ์ตูนไม่ค่อยดูนะดูข่าว นึกย้อนกลับไปก็นึกไม่ออกว่าทำไมชอบดูข่าวผมรู้จักนักการเมืองหมดทุกคนนะตอนที่สักแบบ 6-7 ขวบเองนะเด็กก็ต้องดูการ์ตูนผมไม่ค่อยรู้จักการ์ตูนด้วยนะเวลาไปโรงเรียนเนี่ยเพื่อนๆพูดเรื่องการ์ตูนจะไม่ค่อยรู้จักจะงงๆแต่เมื่อไหร่ที่มีการปราศัยอยู่หน้าปากซอยบ้านไปละ ไปนั่งฟัง ไม่รู้ทำไม ถึงชอบฟังได้เป็นชั่วโมงนะตอนมัธยมเราก็รู้สึกว่าเราโตกว่าเพื่อนๆในรุ่นเดียวกันแล้วก็เป็นประธานนู่นนี่ประธานชมรมทุกอย่างนะผมเป็นมาหมดเลยนะมันก็เลยรู้สึกว่าเหมือนเราคิดว่าเราทำอะไรได้เยอะ อะไรเงี้ยแต่ว่าอะที่สุดทางบ้านก็แบบเฮ้ยต้องเรียนหน่อย ต้องเรียนหน่อยก็ไปเรียนราม ก็โอ้โหทีนี้ มันเป็นเมืองของ <laughs> มันเป็นเมืองของกิจกรรมเลย มันเป็นโลกของการเรียนด้วยตัวเองมันเป็นโลกของการใช้ชีวิตด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นตอนนั้นก็คือหันหลังจากให้การเรียน 100% ก็เข้าทำกิจกรรมพรรคการเมืองไปเคลื่อนไหวไปออกค่ายไปปลูกป่าชอบกับการที่ออกค่ายไปทีละครึ่งเดือนเดือนหนึ่ง แล้วก็กลับมาสอบก็เลือกเรียนรัฐศาสตร์เพราะว่าเราคิดว่ารัฐศาสตร์เนี่ยมันเป็นวิชาที่ไม่ต้องท่องอะไรมากมันเป็นเหมือนใช้เซนส์แล้วก็ใช้ประสบการณ์ แล้วก็ใช้วิธีการบริหารการปกครองผมเรียนดีมากด้วยนะไม่เคยเข้าเรียนเลยนะไม่รู้สิเวลามันเป็นตอบไม่ได้ตอบแบบเลือกกอขออ่ะมันเป็นตอบแบบวิเคราะห์อ่านหนังสือนิดหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบหยิบนู่นหยิบนี่มาเขียนตอนนั้นเริ่มรู้แล้วว่าตัวเองเนี่ยเป็นสายนี่แหละเขียนเก่ง เขียนนี่เก่งมากคือถ้าเป็นข้อสอบแบบวิเคราะห์เนี่ยมาเลยไม่เคยกลัวเลยพอทำกิจกรรมมากๆเป็นบก.หนังสือรับน้องแล้วผมก็เป็นบก.หนังสืออีกหลายเล่มสมัยเรียนทำหนังสือเขียนหนังสือเองแปลว่าเราเขียนเรื่องราวแต่งกลอะไรเงี้ยเราก็ชอบอ่านหนังสือพิมพ์ใช่ไหมก็เรียนจบก็ไปสมัครงานหนังสือพิมพ์สมัครงานที่แนวหน้าก็ได้เลยฮะก็ได้เลยแล้วก็บก.เขาก็ถามว่าอยากทำข่าวอะไรผมอยากทำข่าวการศึกษา ผมชอบเพราะผมแต่ก่อนผมอ่านไทยรัฐอ่านหน้าการศึกษาตลอดอะไรเงี้ย การศึกษาเป็น ข่าวสำคัญใช่ไหมแล้วมันเป็นการเปลี่ยนแปลงประเทศโอเค อยากทำการศึกษาใช่ไหมพรุ่งนี้ไปทำเนียบ อ้าว อะไรวะอยากทำข่าวต้องไปการศึกษาสิในใจนะแต่เราไม่กล้าพูดใช่ไหมพอดีเนี่ยทำเนียบขาดคนแล้วถามทำไม <laughs> ใช่แล้วถามเราทำไมว่าเราอยากทำข่าวอะไรอีกวันนึงว่าไปพรุ่งนี้ไปทำเนียบเลยก็ไปทำเนียบ ก็ไม่ได้ไปทำข่าวการศึกษาแล้วก็ไปทำเนียบอยู่ทำเนียบก็ไปอยู่กับนายกอะไรเงี้ยก็เลยอยู่ทำเนียบมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วจน 5-6 ปีอ่ะมันก็ทำให้เราโตขึ้นไปอีกเว้ยเพราะว่า ทำเนียบเนี่ยมันเป็นศูนย์กลางของ อำนาจเลยนะมันเป็นผู้บริหารระดับสูงสุดแล้วเราเป็นเด็กจบใหม่แบบ23อ่ะโอ้โหเฮ้ยอะไรวะเนี่ยแล้วนักข่าวทำเนียบเนี่ยเขาเคี่ยวคือเขาผู้ใหญ่มากคือเขาต้องคุยกับรัฐมนตรีกับนายกแล้วเราเพิ่งจบมาตอนนั้นยังไม่รับปริญญาด้วยนะ จบแบบหมาดๆเลยอ่ะไปอยู่ทำเนียบ เฮ้ย ตายแล้วทำไงวะเนี่ย ใครก็ไม่รู้จักนึกออกไหมแล้วผู้ใหญ่เวลาเขาทำข่าวเขาไม่สนใจหรอกเด็กๆอ่ะใช่ไหมเขาไปยืนคุยกับนายกเนี่ยอย่างนั้นอย่างนี้ยืนคุยกันโอ้โหเรา ตายแล้วส่งกูมาทำไมกูเพิ่งจบอะไรเงี้ยนึกออกไหมก็ไปแอบแอบบ้างไปตามเขาบ้าง ทีนี้ เราก็ดูแล้วพี่ๆคนนี้เดี๋ยวสักพักเขาก็แวบๆขึ้นไปบนห้องรัฐมนตรีบางคนห้องรองนายกห้องนายก แล้วลงมาเนี่ย เขาก็มาเขียนแล้วก็ไม่รู้ อีกวันหนึ่งพาดหัวเป็นอย่างนี้ทุกวันผมโอ้โห ตายดิอย่างนี้ <laughs> เราก็ตายเพราะเราไม่รู้จักใครเราเป็นเด็กก็เป็นอย่างนี้มาเป็นปีอ่ะก็ต้องค่อยๆไปเกาะแกะเขาไปแต่เขาก็ใจดีนะฮะนักข่าวทำเนียบเนี่ยเวลาแข่งขันเนี่ยเขาแข่งขันกันเดือดแต่ก่อนจะมีคำว่าเจอกันบนแผงโอ้โหคำนี้เป็นคำที่เราทรมานใจเรามาก เพราะว่าเราตกข่าวอยู่เรื่อยบางทีเขาไป เหน็บกระดาษใบหนึ่งเขาก็เดินเดินไปคุยกับคนนั้นคนนี้เขาก็ได้ข่าวมาว่ารัฐบาลมีโครงการนั้นมีโครงการนี้เราก็โอ้โหตกข่าวทุกวันก็ทำไงแล้วก็ต้อง พยายามอ่ะก็ต้องไปคุยกับเขาไอ้พี่วันนี้พี่ไปไหนพี่พาผมไปด้วยนะอะไรเงี้ยเขาก็เห็นใจวันหลังเขาก็แบบค่อยๆพาเราไปอ่ะมาเดี๋ยวพาไปตรงนี้ตรงนี้แล้วเขารู้แล้วโอ้ ข่าวอยู่ตรงนี้ว่ะ โอ้เอกสารสำคัญอยู่ตรงนี้เว้ยโอ้ยคนนี้เขาทำโครงการนี้นะ โอ้มันมีเรื่องนี้ด้วยว่ะทำ ปีเดียวก็มีคนที่เขา คงเห็นแววอะไรเงี้ยหรือเขาแบบเห็นว่าไอ้นี่มันหน่วยก้านดี ตั้งใจทำงานเนี่ยเขาก็ฉกไปเลยปีเดียวก็เข้าเนชั่นทีนี้ก็เหมือนกับโอ้โหเต็มที่เลย <laughs> คือเนชั่นก็เป็นโลกของ โลกของสื่อที่มันมีทุกแพลตฟอร์มอะไรเงี้ยเราเป็นคนบ้างานอยู่แล้วด้วยไงใช่ไหมจากที่เราทำหนังสือพิมพ์อย่างเดียวเนี่ยโอ้โหทีนี้ไปเนชั่นเนี่ยทีนี้เหมือนกับแต่ก่อนเราเล่นบอลโกหนูอ่ะแล้วเราเข้าไป ราชมังคลาหรือสนามศุภอย่างเงี้ยโอ้โหมันเป็นสนามใหญ่เป็นยุคที่ใครๆก็อยากอยู่เนชั่นและเนชั่นกำลังขยายปีกมากๆเป็นมัลติมีเดียมีทุกสื่อน่าจะเป็นสื่อแรกที่แบบมีทั้งทีวีมีออนไลน์มีวิทยุมีหนังสือพิมพ์3 4 5 ฉบับ The Nation คมชัดลึกกรุงเทพธุรกิจนิตยสารสุดสัปดาห์ข่าวต่างประเทศทั้งภาษาอังกฤษภาษาไทยข่าวอาเซียนบก.แต่ละคนเนี่ยโอ้โหเขาแบบระดับปรมาจารย์ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับเด็กคนหนึ่งที่ถ้าเป็นเด็กๆเนี่ยจะเรียกว่าทุ่งหญ้าแห่งความฝันคือโอ้โหมันเป็นสนามที่เราวิ่งตรงไหนเราก็สนุกอ่ะทีนี้เราบ้าเลยเขียนคอลัมน์ทำทีวีทำวิทยุออกไปทำข่าวคือแทบจะ24ชั่วโมงไม่ได้พักผ่อนแล้วเป็นด้วยวัยแล้วเราสนุกกับการทำงานเราเป็นคนที่บ้าคลั่งในการทำงานมากๆ มันมีบางคนบอกว่าใครๆก็เป็นนักข่าวได้ทุกวันนี้ใช่ไหมฮะแล้วก็ดูดคลิปออกมาจากโซเชียลมีเดียแล้วก็เสนอไปใช่ไหมเราไม่คิดแค่นั้นฮะมันเป็นเรื่องดีที่ประชาชนเนี่ยเขามีช่องทางในการถ่ายทอดเรื่องราวความเดือดร้อน เขามี Facebook ของเขา เขามีเพจที่เขาไว้ใจแล้วเขาก็ส่งผ่านข้อมูลแต่กระบวนการการทำงานของกองบรรณาธิการข่าวที่ได้ชื่อว่าเป็นกองบก.ข่าวเนี่ยเราทำแค่เอาคลิปจากในออนไลน์แล้วก็ชูตออกไปให้คนได้ดูเลยเนี่ยไม่ได้นะเราทำอย่างนั้นไม่ได้นะในวันนี้ข่าวสารมันไม่ใช่ยุคที่เราขาดข้อมูลข่าวสารแต่เป็นยุคที่ข่าวสารมันหลั่งไหลเข้ามาทุกที่ทุกทาง ปัญหาของคนในสังคมวันนี้คือข่าวไหนจริงข่าวไหนมั่วข่าวไหนเป็นข่าวที่สร้างขึ้นมาเพื่อปั่นกระแสข่าวไหนเป็นข่าวที่สร้างขึ้นมาเพื่อสร้างความตื่นตระหนกเพื่อเรียกยอดวิวไอ้นี่เป็นปัญหาใหญ่กรมบรรณาธิการข่าวต้อง ตรวจสอบ และเช็คข้อมูลอย่างรอบด้านเพื่อให้ข่าวเช่นนี้ถูกนำเสนอไปแล้วคนดูเขาอ๋อ เบื้องหน้าเบื้องหลังเป็นอย่างนี้เว้ยอ๋อไอ้ก่อนคลิปเนี่ยมันเป็นอย่างนี้เขาทะเลาะกันเรื่องนี้มาเพราะฉะนั้นผมจะบอกว่า มันไม่ใช่ว่าใครเป็นนักข่าวได้ไม่ใช่เลยฮะทุกคนมีเครื่องมือทุกคนมีโทรศัพท์ทุกคนมีกล้องได้ทุกคนมีไมค์ได้ แต่ไม่ใช่ใครก็เป็นนักข่าวได้เพราะนักข่าวต้อง กลั่นกรองตรวจสอบเช็คทุกอย่างต้องมีแหล่งข่าวและต้องไม่ bias ก็คือไม่มีอคติไม่ดราม่าไม่ใช่เชื่อ คนที่เขาร้องไห้แล้วก็เชื่อว่าเขาไปถูกกระทำนักข่าวต้องวางตัวเป็นกลาง ฝึกจิตใจตัวเองด้วยว่าไม่ได้เป็นคนที่เชื่ออะไรง่ายๆฝึกสังเกตว่าข่าวนี้ไอ้คนโพสต์นี่มันเป็นอย่างนี้จริงเหรอดราม่าหรือเปล่ากลั่นแกล้งเขาหรือเปล่าต้องการทำลายเขาหรือเปล่าการที่เราเสนอข่าวออกไปแต่ละชิ้นเนี่ยมันมีผลกระทบบางคนเนี่ยชีวิตเขาเหมือนถูกตาบาปมันถูกตีตรา ข่าวบางข่าวมันยังไม่ได้ถูกพิสูจน์ชัดเจนแต่ว่าเรื่องราวของเขาเนี่ยอยู่ใน นอกจากออกทีวี มันยังถูก record อยู่ในโลกออนไลน์ เขา search ชื่อตัวเองใน Google เนี่ยเด็กตัวน้อยๆเนี่ย ชื่อเขาจะอยู่ในระบบอินเทอร์เน็ตเนี่ยตลอดชีวิต แล้วมันแก้ไขไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราจะระวังมากเราจะพยายามไม่ให้มันผิดพลาด โดยเฉพาะเรื่องเด็กเรื่องครอบครัวเนี่ย เราจะซีเรียสมากเพราะว่า บางครั้งมันต้องเลือกระหว่างข่าวเนี่ยลงไปแล้วเรตติ้งมีแน่นอนคนดูแน่นอนคนอ่านแน่นอนแต่ว่าอีกด้านหนึ่งถ้าเราเป็นคนในครอบครัวเขาเรื่องราวของเขาใช่ไหมวันนี้เด็กเขาอายุ 5-6 ขวบเขา search ชื่อตัวเองเนี่ยเข้ามาก็เจอข่าวขณะที่กองบรรณาธิการข่าวเนี่ยไปทำข่าวอื่นแล้วนะหมุนไปละเพราะกระแสมันก็เปลี่ยนไปแต่ละวัน แต่ชีวิตเขาก็ต้องจมอยู่กับข่าวที่เราทำเพราะฉะนั้นผมถึงซีเรียสมากถึงบอกว่าข่าวเนี่ยมันเยอะข่าวที่ให้เราขุดเนี่ย มันเยอะแต่ข่าวไหนที่มีความสำคัญข่าวไหนที่เสนอไปแล้วมันเกิดคุณูปการมันเกิดเป็นบทเรียนใช่ไหมมันเกิดเป็นอุทาหรณ์มาทำให้คนระวังตัว มันไม่ได้เป็นข่าวที่ เสนอไปแล้วมันไปทำให้ทำลายชีวิตของคนทำลายครอบครัว อันนี้เป็นสิ่งที่เราอยากจะบอกกับสังคมว่า PPTV พยายามจะสร้างมาตรฐานในการทำข่าวที่ มีคุณภาพและมีความรับผิดชอบ ปีนี้ข่าวอาจจะเป็นข่าวที่ต้องมีทางออกว่าสังคมที่มันอึมครึมจากโควิดสัก 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ย มันจะออกทางไหน แล้วมันเป็นข่าวที่ตอบสนองการรับรู้ของคนในแง่การผันผวนความผันผวนในโลกปัจจุบันเนี่ยมันเหวี่ยงแรงมากอย่าง PPTV เนี่ย ก็ต้องจับสัญญาณให้ออกว่าปีนี้คงเป็นปีที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงเยอะ เปลี่ยนแปลงทั้งในเรื่องเศรษฐกิจธุรกิจการ disrupt ของโรคระบาด ของเทคโนโลยี ใช่ไหมมันเป็นรอยต่อทางประวัติศาสตร์ หรือทางการเมืองในเมืองไทยเนี่ยเขาเดินมาถึงจุดที่มันก็ใกล้สุดทางอ่ะ การเมืองก็จะเข้มข้นมาก การต่อสู้ทางการเมืองจะแรงมากฝ่ายที่มีอำนาจอยู่ก็พยายามจะรักษาอำนาจ ฝ่ายที่สูญเสียอำนาจไปยาวนานเกือบ10 ปีเนี่ยก็พยายามเข้าสู่อำนาจผมคิดว่าข่าวมันจะเข้มข้นในทุกๆมิติ เศรษฐกิจมันก็จะเป็นเศรษฐกิจที่ก็ต้องเดิมพันว่าโอมิครอนเนี่ยมันจะหนักหรือไม่หนักถ้ามันหนักรอบนี้เนี่ย มันหนักมาแล้ว 2-3 ปีเนี่ยมันจะเกิดอะไรผู้คนการท่องเที่ยวเศรษฐกิจรากหญ้าผู้ประกอบการต่างๆเนี่ยจะอยู่รอดได้ยังไงนักข่าวเองก็ต้องทำให้ถึงคือต้องมีคำตอบให้กับคนเพราะคนจะอยู่ในสภาพที่ ต้องการข้อมูลไอ้เนี้ยคนทำสื่อเองก็ต้องเข้าใจแล้วก็ต้องจับ สัญญาณเหล่านี้ให้ได้เพื่อที่จะถ่ายทอด ปรากฏการณ์เหตุการณ์จุดเปลี่ยนซึ่งมันอาจจะมานำมาซึ่งความขัดแย้งครั้งใหญ่ความโกลาหลครั้งใหญ่ถ้าสมมติโรคระบาดไม่จบ ถ้าไม่จบคราวนี้เนี่ย เราฟุบมา2 ปี 3 ปีถ้ามันฟุบมากไปกว่านี้เนี่ย คนจะอยู่ยังไง อาชญากรรมการฆ่าตัวตายโรคซึมเศร้าเศรษฐกิจ แม่ค้าพ่อค้าการเมือง ถ้า หาทางออกไม่ได้มีม็อบไหมปฏิวัติไหมปีนี้ผมว่า ทิศทางข่าวที่เรามองเห็นเลยเนี่ยว่ามันใช่ทุกอย่างมันเดินมาถึงจุดที่มันต้องเปลี่ยนทีนี้มันจะเปลี่ยนออกไปด้วยโฉมหน้าแบบไหน ไอ้เนี่ยเป็นสิ่งที่ต้อง